กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมเนี่ยเกมใหม่ล่าสุดมาแล้วนะฮะก็ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะ ดีที่สุดอีกแล้วนะมาแล้วจริงๆนะแล้วโค้ดแจกด้วยนะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน mtop up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเกมและ store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะของดีมากมายเยอะแยะนะท่านจะเติมเกมแล้วก็เทพได้ก็ต้อง OverTopup นะฮะก็ดูไลน์ add เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะ เนี่ย เกมนี้ Sword of Cavalry นี่ก็รับเติมอยู่แล้วนะยิ่งเติมยิ่งเก่งยิ่งถูกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Summoner War Wuthering Waves Solo Leveling Genshin Impact นะ FIFA อีกเยอะแยะมากมาย อาร์ วี Free Fire พับ จี มีหมดนะ Valorant ก็มีนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม มาครับลุย คือเวอร์ชันเนี้ยมันดีเพราะอะไรภาพมันสวยมากนะครับ เจ๋งมากอ่ะ ดูดิ โอ้มันเข้า ไวมากแล้วมาพร้อมกับ iOS ด้วยนะฮะ iOS หน้าประเทศจีนไม่จีนก็ไต้หวันนี่แหละนะผม อย่างแจ่มเลย สกง skill นี่คือเต็มสูบนะฮะ อันนี้ไม่รู้ว่ามีภาษาไทยป่ะนะ เนี่ย คือภาพมันสวยคมนะฮะ ใครชอบ การ์ตูนเรื่องนี้นะหรือเป็นแฟนคลับเกมนี้นะก็ไม่ควรพลาดยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องด้วยนะครับผม เห็นไลค์เห็น sub แล้วก็หายเหนื่อยเนาะ สรรหาเกมมาให้เล่นทุกวันเกมดีๆไม่ควรพลาดนะฮะ ดูตัวละครมันไม่ได้เล็กนะครับผม ผมชอบตรงนี้เลยนะครับแนวตั้งก็จริงแต่มันไม่ได้เล็ก พอเล่นในมือถือเนี่ยมันโอ้โหมันสมสมส่วนนะฮะ เห็นไหม ดู cutscene ดิ ผมถึงบอกว่าไอ้เหี้ยเวอร์ชันนี้แม่งเจ๋งว่ะ ฉากอะไรใหม่ทุกอย่างนะครับผม อย่าไปตกใจว่าเอ้ยเวอร์ชันเก่าไม่ใช่นะครับชันใหม่ ใหม่ล่าสุดนะตอนนี้ดีที่สุดด้วยนะครับผม เฮ้ยมาถึงจะบอกว่าแชร์เลเวลได้เลยนะ เข้า global ไวมากเนี่ย อะไรวะ <laughs> ให้เอาอะไรไปใส่ก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็ลูดขึ้น อ่า buff เหรอ สกัดหินให้เป็นนั่นเหรออาวุธหรือเปล่า ไม่รู้ว่าให้ทำอะไรก็ทำนะนี่ครับ คือมันเป็นแนวตั้งที่ตัวใหญ่ครับ ดูศัตรูก็ไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมนะศัตรูนี่ อะไรก็ไม่รู้นะตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวค่อยลอง บันทึก อ่าบังคับไม่ใช่บันทึกบังคับแนวนอนดูนะ เดี๋ยว เปิดระบบให้เพื่อนๆดูก่อนเผื่อใครอยากเล่นนะโค้ดแจกใส่โค้ดให้เรียบร้อยนะ ดูว่าผมจะได้ตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวนี้เกม idle ผมไม่รีนะผมเล่นเลยนะ รีไปมันก็ไม่ให้อยู่ดีนะเหนื่อย เห็นไหม ตัวใหญ่ๆเห็นไหมสวยไหมไม่ใช่ตัวเล็กๆมองยากๆนะอันนี้ตัวใหญ่ๆ แนวตั้ง มาครับ โชว์เขาให้ก่อนเลย เฮ้ยไอตัวนี้ฮิวได้เว้ย นี่ทำไม่ตายพระเอกนะฮะโอ้โหเห็นเปลวมีเปลวเพลิงหน่อยๆเห็นไหม ดูดูถ้าไม่ตายในสโกะนะฮะ สวยเลย อ่านี่ challenge แรกครับ มาครับ อันนี้ให้ <laughs> ให้รวมได้นะครับอันนี้รวมได้อันเดียวกัน เป็นลูกเล่นของมันเนาะประมาณนั้น นี่ไง ฉากในการ์ตูนนี่ว่าพาหินนะครับผม ไม่สนใจไปก่อนนะฮะ เออเดี๋ยวเราใส่โค้ดก่อน บัฟมีนะครับผม แต่ไม่รู้มีภาษาไทยไหมแต่ว่าโอ้โหน่าเล่นมากครับผมบอกเลย ผมแนะนำให้เล่นจริงครับไม่งั้นผมไม่ลงคลิป แนะนำคนอื่นนะเสียดาย สาย turn-based นี่สองคลิปเลยนะฮะจูจูสึใหม่แล้วอันนี้ด้วยนะ เอาละครับผมเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ได้แล้วนี่หว่า ไปฮะรออะไรอ่ะ อ้าวไม่มีอะไร setting เลย เอา music ออกไปนะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ อ้าวยังไม่ได้ใส่เลย <laughs> รีบรีบ โค้ดก็ไม่เยอะนะครับผม แต่เน้นคุณภาพนะง่ายๆด้วยนะครับผม วี พี หกถึงเก้านะ ได้อะไร เฮ้ยได้เพชรเหรอ แปด เก้า เฮ้ย ไม่เห็นมันมีใบกระชาวะ <laughs> เออผมว่าไม่เห็นมีใบกระชาวะ สักสิบใบอ่ะเออ เฮ้ยเหมือนจะได้ห้าใบนะ อ่าคนที่หกครับผม เอ้ยได้อีกห้าใบ ประมาณน่าจะสิบใบกว่า เฮ้ยยี่สิบใบเว้ยแล้วก็มีใบอะไรพิเศษไม่รู้นะฮะ เอาละ อยู่ตรงไหน <laughs> กาชาอยู่ตรงไหน ถึงหรือยัง โอ้เข้าเมืองไม่ได้ครับต้องไปก่อนนี่ว่า ต้องจบด่านก่อนนะฮะ โอ้โหสารีบจะใส่โค้ดนะฮะ ล็อกอินก็ง่ายๆครับเกตก็ได้ครับสมัครบัญชีก็ได้ delete ได้ง่ายๆรีง่ายๆครับเหมือนเดิม สมัครบัญชีปลอมก็ รีเอานะฮะใครอยากได้ตัวไหน แต่ผมก็ แนะนำไม่ต้องรีอ่ะเล่นสอง ไอ ดี ดีกว่า เดี๋ยวเกมนี้เล่นคู่กับจูจุสึไปเลย ช่วงกลางวันกลางคืนก็ เอ เอฟ เค จูนี่เกมเกลือของเราเนี่ย ดูฉากเปิดกระชาไม่เหมือนใครที่ไหนครับ โอ้ได้ฟรีด้วยฮะอันนี้ อ๋อไปเปิดแล้วเปิดแล้วเท้าเปิดแล้ว นะงาน artwork ภาพมันสวยเวลาลายเส้นก็มีนะ งานก็สวยนะ แต่เนี้ยของเราของแท้ โอ้โหยี่สิบหกใบ อ่าแจ่มเลยครับรออะไรนะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ว่า เห็นเกลื่อนไม่เห็นหลังเฮ้ยมาเว้ยโอ้ยตัว เวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่ามันเก่งไหมนะฮะ เว้ยเอ้ยตัวอื่นเยอะแยะไม่ออก แต่ว่า สามร้อยสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะผมยังแรงอยู่นะ ตัวเดียวด้วยโอ้ตายแล้วเนี่ย เอา วิร่างนี้สวยอ่ะใครวะ แม่นางน้อย โออี เอ โอ อี หรือเปล่า คันสกิโอ้โห ดู character ดิเท่ไหม เนี่ยมันดูได้นะครับมันดีตรงนี้แหละ โอ้โห สวยสะใจใหม่น่ารัก วิแรงนะเนี่ย น่าจะเป็นสายนักฆ่าหรือ damage เนี่ย นี่ดูท่าไม่ตาย แม่งปักดาบ พุ่งเข้าไปเนี่ย สวย เวอร์ชันนี้ใครไม่เล่นผมบอกเลยว่าเขาพลาด โชว์แค่นี้พอเนี่ย เดี๋ยวดูดิในตู้มีอะไรบ้างอ๋อ ไม่มีอะไรให้ดูครับผม สวยงาม อัพเลย นำด้วยนี่ ไม่พอ อ้าว <laughs> เฮ้ย เอาไม่ใช่ลูกศรนี่ว่า ตาลายเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไอ้หมูป่ามาแทง ล่างนี้ด้วย จัดไป โอ้ยเป็นไง แนวตั้งแต่ตัวใหญ่งานดีครับผมเดี๋ยวผมลองปรับแนวนอนดูให้ ก็ลองปรับก็ได้นะบังคับแนวนอนนะ ใครปรับไม่เป็นบอกนะ ทำให้ดูแล้วกัน มันได้มันได้แน่ครับแต่มันกดกดจะโดนไหมนะปุ่ม โอ้เป็นแนวตั้งมาใหม่ที่ดีมากครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ ภาษาสากลเลยนะ แปลไม่ยากเลยครับง่ายๆดูมันมีอันนี้ให้ดูด้วย skill ด้วย ก็จะเห็น skill เลยนะ อืมไอ้หน้ากากนี่เป้าเดียวนะฮะ โอ้โหแล้วใครได้กียูไปนี่คือจะโอ้โหขนาดไหนวะ กียูแล้วก็ จำไม่ได้แล้วไอตัวไฟนะผมนี่คูณสองได้แล้วง่ายตอนนี้ อันนี้เนสโกะสี่ดาวเนี่ย ปั้นได้นะเนี่ย เอามาใช้ช่วงแรกตีหมู่กวาดไวๆนะ นี่เจ๊เขาแจกสิบใบครับสวย สวยเลย มาดิ เห็นแต่หลังไม่เห็นเกลื่อนเนี่ย ไอตัวแรกอะมาดิ <laughs> เฮ้ย มาจ้ะ มาจ้ะ เก่งทุกเวอร์ชั่น โอ้โห เฮ้ยตัวแจกป่าวะถ้าเป็นอย่างงี้ น่าจะเป็นตัวแจกนะแต่หาตัวซ้ำเอานะ ไอ้ยี่ละท่าน้ำคู่กระดาผมด้วย หรือบูเป้าเดียว น่าจะเป็นตัวแจกนะผมว่า อันนี้บังคับทำดาวเห็นไหม แหมงานดีไหม ไม่โหลดก็พลาดแล้วครับอัพขึ้นห้าดาวเนี่ย ตัวเก่งๆแล้วก็หาซ้ำแล้วก็ทำกิจกรรมเนี่ย โหงานดีมากเนี่ยถูกใจ หลายๆคนแน่นอนเนี่ยยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวผมบังคับ แนวนอนก่อนเนี่ย ดูดิมันได้ไหม มันจะนอนไหม <laughs> อยู่ตรงไหนวะลืมแล้ว การตั้งค่า บังคับจอเป็นแนวนอนเนี่ย ปึ้ง เงียบกิ๊บ ไม่นอนว่ะ เออ เดี๋ยว ไม่นอนใช่ไหมเดี๋ยวบังคับด้วยโปรแกรมก็ได้ โอ้นอนจริงว่ะแต่นอนคนละข้าง <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ อ่ะประมาณนี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ